สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง generative เอ ไอ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนว่าเราจะทำยังไงถึงจะรู้นะครับว่ารูปที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นรูปจริง หรือว่ารูปที่สร้างด้วย เอ ไอ นะครับ ทำไมถึงอยากทำคลิปนี้ขึ้นมานะ พอดีไปเจอรูปพวกเนี้ยเยอะนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างมาเฉยนะ เป็นรูปเด็กเนี่ยแกะสลักแตงโมรูปมังกรอยู่นะครับ ซึ่งมีคนสร้างรูปนี้นะครับ user คนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเบลอไว้นะครับ เบลอหน้าไว้ user คนนี้เขาสร้างแล้วก็ไปโพสต์เต็มเลยเยอะแยะหมดเลย เป็นการหลอกนะ คนที่ไม่เคยใช้ Generative เอ ไอ มาก่อนนะครับ เขาก็จะดูไม่ออกนะ เขาจะแบบว่าชื่นชมเด็กคนนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ เพราะปัจจุบันนี้ เอ ไอ เนี่ยมันยังไม่ได้เข้าถึงทุกคนนะ ปัญหาเรื่องข้อมูลเท็จนะครับ ที่เกิดจากภาพ เอ ไอ เนี่ย แล้วก็ข้อมูล เอ ไอ เนี่ยไม่ได้มีแค่เฉพาะประเทศเรานะ ในระดับโลกเนี่ยมีมาเยอะแล้วนะครับ ตัวอย่างที่ชัดๆเลยนะก็คือเรื่องนี้นะครับ เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่และสึนามินะในแถบภูมิภาคเขาเรียกว่าแคสคาเดียนะ แคสคาเดียนี่ก็อยู่แถวแปซิฟิกตะวันออกเฉียงเหนือนะ เขาบอกว่ามันมีรูปภาพเนี่ยขึ้นมาว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในปี สองพันหนึ่ง ว่ามันเกิดสึนามิแล้วก็แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้น แต่เหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยนะครับ เป็นเพราะอะไร เพราะว่าภาพนี้มันถูกสร้างด้วย เอ ไอ นะ คือคนที่สร้าง เอ ไอ เนี่ยเขาใช้ Midjourney นะครับ เป็น เอ ไอ แล้วก็สร้างภาพเนี่ยใช้พรอมต์ต่างๆ สร้างขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ กว่ารูปนะ ซึ่งมันก็สมจริงมากนะ คือตอนนั้นเนี่ย Midjourney กำลังมามีอยู่เจ้าเดียวเลยนะครับ ภาพพวกนี้นะครับถูกโพสต์เอาไว้ในเว็บ Reddit นะครับ ก็เป็น community ใหญ่ๆของโลกเลยนะ ตัวอย่างรูปนี้นะก็เป็นรูปแบบว่าเนี่ยเด็กเด็กกับครอบครัวกำลังวิ่งหนีอยู่นะครับ ทำให้คือมันสมจริงมากอะแล้วเขาก็จะสร้างภาพอื่นๆด้วย เช่นอันนี้นะ ก็เป็นภาพตึกที่มันแบบว่าถล่มลงมาอย่างนี้นะครับ ในแคสคาเดีย ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยนะ แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นเนี่ยเป็นรูปหน่วยกู้ภัยเข้าไปช่วย ซึ่งพวกนี้คือเป็น เอ ไอ ทั้งนั้นนะครับ ส่วนรูปนี้ก็เหมือนกันมีธงอ่ะมีปักธงไว้ Resident นะ แต่สังเกตดูตรงมือนี้นะครับ ถ้าไม่มองดีๆก็จะไม่เห็นนะ ว่าจะมีมืออยู่ที่ธงนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็รู้แล้วว่าเป็น เอ ไอ นะ อืม แล้วหรือมีจอร์จ ดับเบิลยู บุชนะไปช่วยด้วยนะ President นะครับ ตัวประธานาธิบดีในยุคนั้นนะ ก็ไปช่วยด้วยปี สองพันหนึ่ง ก็เป็นเฟกทั้งหมดนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนแชร์กันเยอะมากเลยปีที่แล้ว แล้วก็คือเหมือนกับคนที่ไม่มีภูมิคุ้มกันเรื่อง เอ ไอ หรือยังไม่เคยใช้มาก่อนเนี่ยก็ว่าเขาไม่ได้นะเขาเขาไม่เคยใช้นะครับ มาเจอภาพเหล่านี้ก็กดแชร์ไป ก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องซีเรียสจริงๆนะ เป็นตัวอย่างที่ซีเรียสมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการดูนะว่ามันอันไหนคือภาพที่สร้างด้วย เอ ไอ กันแน่นะครับ ครับเพื่อเป็นการยกตัวอย่างเนี่ยผมก็จะใช้รูปที่ตัวเองเจนขึ้นมานะในการอธิบายเพิ่มนะครับ อันนี้นะครับผมก็ใช้ prompt ประมาณว่า ให้เด็กคนหนึ่งนะครับ แกะสลักทุเรียน ให้กลายเป็นมังกร ก็ได้รูปภาพมาอย่างนี้นะ ก็ดูผ่านๆก็สวยดี เดี๋ยวจะมาบอกว่า เอ๊ะมันจุดไหนที่มันดูแล้วเป็น เอ ไอ นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อะไรที่มันเกินจริงนะครับ อะไรที่มันเกินจริงนะครับ เออ เอ ไอ แน่นอน อย่างรูปนี้นะครับ แกะสลักเป็นมังกรได้เงี้ย โอ้โห แบบว่า อย่างนี้นะ หน้าตาอย่างนี้นะ มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ ถูกไหม ก็อย่างนี้ก็คือรู้เลยว่า เอ ไอ นะครับ สองนะครับ เรื่องของ ความไม่สมบูรณ์ คือใน เอ ไอ เนี่ย มันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่มันไม่สมบูรณ์นะ ถ้าอยู่ในยุคนี้นะครับ นิ้วมือเนี่ยจะเป็นจุดบอดที่สำคัญของรูป เอ ไอ เลยนะครับ ดวงตาเรื่องของ รูปร่างจมูกปาก มันชอบมีผิดเบี้ยวอะไรไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ที่มันอยู่ในมือเนี่ยจะเป็นปัญหาของนักเจนรูป เอ ไอ มากเลย เช่นอันนี้จะเจนมีดขึ้นมาก็เป็นอย่างนี้นะถูกไหม ถ้าเราย้อนกลับไปดูภาพเมื่อกี้ อันนี้นะครับ เห็นไหม ดูผ่านก็โอเคหรอกนะ แต่ถ้าเกิดเราสังเกตรูปนิ้วเด็กดีๆเนี่ย มันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก นิ้วนะครับ หก นิ้ว แล้วก็ การซ้อนกันของสองเด็กสองคนเนี่ย มันก็ดูไม่น่าจะเป็นไปได้นะมันก็แบบว่า มันก็แบบซ้อนๆกันแปลกๆ อันนี้คือจุดแรกที่เห็นชัดที่สุดเลยนะครับ รูปนี้ผมสร้างด้วย Leonardo เอ ไอ นะครับ ใช้ Leonardo Diffusion เอ็กซ์ แอล นะครับ อ่ะ เรามาดูอันนี้นะครับ เมื่อกี้ บอกให้ดูนิ้วใช่ไหม พอมาอันนี้นิ้วครบไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ สี่ ห้า นิ้วครบ แต่ว่ามันก็มีเบี้ยวๆนิดนึงตรงนี้เห็นไหมครับ อ่ะ อันนี้เบี้ยวๆนิดนึง เออ ลืมบอกไปว่าอันนี้คือ Stable Diffusion สาม นะครับ generate ด้วย ซี อาร์ ดอท เอ ไอ เอส ดี สาม นะครับ แล้วก็นาฬิกาในเบี้ยวๆนะ คือถ้าเกิดเราดูเงี้ย โอเค มันก็โอ้โห มันก็ชัดแล้วก็สวยนะ ก็น่าจะเป็นของจริงใช่ไหม แต่ว่าพอเรามาดูรายละเอียดดีๆเนี่ย ยังไงก็ยังมีมีข้อจุดจุดที่มันแบบว่าจับได้อยู่นะครับ อย่างดูตาเนี่ยเห็นไหม คือตาแววตาเนี่ยมันก็แบบว่า อ่ะ อย่างนี้นะ อืม โอเค แล้วก็มี อ่ะเนี่ยมันก็ไม่น่าเป็นไปได้แล้วถูกไหมมันทุเรียนจะกลายเป็นมังกรได้ยังไงนะครับ อ่ะ นี่คือจุดที่ให้จับนะ อ่ะ รูปนี้สร้างด้วยดาว E นะครับ ดาว E ดาว E ก็นิ้วก็โอเค เห็นไหม นิ้วก็โอเคนะ แต่ว่ามันก็ยังดูแบบบิดเบี้ยวนิดนึงใช่ไหมครับ แล้วก็มีตรงนี้ มีดเนี่ยเพี้ยนแน่นอน เพี้ยนแน่นอนนะ ดูนี่มังกรสวยเลยทุเรียนเนื้อทุเรียนกลายเป็นมังกรเลยนะครับเนี่ย มันจะเป็นจริงได้ยังไงนะอย่างนี้นะ อ่า อีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยากจะให้ง่ายขึ้นก็มา search นะ เอา image มา search ใน Google Image นะครับ มาที่ images dot google dot com นะครับ แล้วก็กด search นะครับ เราจะได้รู้ว่าไอ้รูปเนี่ยมันมีที่มาที่ไปจากไหนนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย คนที่รูปที่มันแบบว่าเป็นรูปปลอม gen ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีการพูดถึงว่าอ๋อนี่มันปลอมนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะรู้นะครับแต่ปัญหาไม่ได้อยู่แค่นั้นนะครับ บางรูปเนี่ย คือมันก็ perfect นะ ถามว่า ถามว่าดูแค่นิ้วมือดูแค่สิ่งที่มันไม่สมประกอบในรอบด้านอะไรเงี้ยได้ไหมนะครับ ถามว่ามันได้มันก็ได้แต่ว่าสำหรับมืออาชีพแล้วเขาแก้ได้นะครับ มันก็มีวิธีการแก้นะ fix fix hand นะ fix หน้า fix ทุกอย่างแก้ได้หมดเลยนะครับ ยิ่งปัจจุบันนี้มันมีพวก inpaint มีอะไรเยอะนะครับ ยังไงมืออาชีพก็แก้ได้นะ ก็จริงๆก็จะเรียกว่าเกือบจะแยกแทบจะไม่ออกนะปัจจุบันนี้นะครับ อย่างรูปนี้เนี่ยได้รับรางวัลนะในการประกวดรูปภาพนะ ก็ปีที่แล้วต้องเป็นปีที่แล้วนะ ซึ่งมันก็ยังมีความไม่สมจริงใช่ไหมแต่ว่ามันก็ได้รางวัลไปนะครับ ซึ่งมีอีกหลายอันเลยเคสเคสต่างๆแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยจิงโจ้กอดกันเนี่ยนะครับ คนเนี่ย มันก็มีแบบเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลมา แล้วคนก็แบบว่านะ แยกไม่ออกจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าถามความเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่าใน gen ถัดไปนะ เอส ดี สาม นะครับ หรือว่า Midjourney เวอร์ชันเจ็ด หรือว่า DALL-E เวอร์ชันสี่ อะไรเงี้ยนะ ถ้าเขายังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับ เราจะแยกกันแทบไม่ออกทีเดียว เดี๋ยวขอยกตัวอย่างรูปจาก เอส ดี สาม อันนี้นะ อันนี้เรียกว่าเป็นเกือบจะ perfect สุดเลย แต่ว่าอันนี้ไม่เห็นมือนะเห็น แต่จริงๆทำให้มือ perfect ก็ทำได้นะเดี๋ยวนี้ ถ้าบอกว่าเนี่ยคือคนจริงๆเนี่ยนะ เราก็ต้องเชื่อถูกไหมครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เราจับได้เท่าไหร่นะครับนะ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ก็จะมีแบบว่าเฮ้ยรูป เอ ไอ เนี่ยภาพมันจะชัดเท่ากันหมดนะ แต่ปัจจุบันมันก็กำหนดให้เบอร์นู่นเบอร์นี่ให้อะไรไม่ชัด มันก็เขียนใน prompt ได้หมดแล้วนะ หรือจะมาทำ inpaint ในหลังก็ได้หมดแล้วนะครับ อืม ฟังดูมันก็น่ากลัวนะ ประมาณว่าเฮ้ยเราจะไม่มีทางรู้เลยเหรอว่าอันไหนคือรูปปลอมอะไรเงี้ย แต่ก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีนักวิจัยที่คิดค้นเครื่องมือต่างๆเนี่ยเพื่อจะมาแยกแยะว่ารูปภาพเนี่ยเป็นรูปภาพที่ถูก gen มาหรือเปล่า เช่นเว็บนี้นะครับ เอ ไอ or not dot com นะ ก็เราสามารถที่จะส่งรูปไปให้เขาดูได้ เดี๋ยวผมส่งรูปนี้ไปนะ โอเค อันนี้อ่านมันก็ขึ้นมาแล้วว่า likely เอ ไอ generated นะ ก็บอก quality bad ด้วยนะเห็นไหมแต่ว่ารูปไอ้พวกเครื่องมือเหล่านี้มันก็ยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวผมส่งรูปแกะทุเรียนไปนะครับ อ่ะแกะทุเรียนไป อันนี้นะครับ อ่าเขาบอกว่า likely เอ ไอ generated ก็น่าจะเป็น เอ ไอ generated นะอะไรเงี้ย แต่ว่ามันต้องสมัครพรีเมียมนะถึงจะเห็นข้อมูลอื่นๆนะครับ หรือจะมาใช้โมเดลของ Hugging Face นะตรงนี้นะ maybe เอ ไอ Art Detector นะครับ เดี๋ยวจะลงลิงก์เข้าไปให้นะ ก็อย่างเนี้ยผมอัปโหลดรูปนี้เข้าไปมันก็บอกว่าน่าจะเป็น เอ ไอ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ ชัดๆขนาดนี้นะครับ ก็ยังไม่รู้ถูกไหม ถ้าเราดูแค่นี้เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมัน เอ ไอ หรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเราอัปโหลดรูปสาวคนนี้เข้าไป submit อ่ะ อันนี้ได้ผลออกมานะครับว่าเป็น เอ ไอ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่อยดีหน่อยนะ เป็น Human สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือใช้เครื่องมือเรารู้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจก็มาใช้เครื่องมือนี้ได้นะ เผื่อมีงานที่แบบว่าจะต้องจำเป็นจริงๆนะครับ โดยสรุปนะครับ คลิปนี้ก็นำเสนอวิธีการดูว่า เอ ไอ เนี่ยมันสร้างภาพมาแล้วเป็นยังไงนะ จะได้แยกออกนะครับว่าอันไหนเป็นสร้างโดย เอ ไอ อันไหนเป็นภาพจริงนะครับ แล้วก็มีการแนะนำเครื่องมือนะว่าจะไป search รูปภาพหรือว่าจะมาใช้เครื่องมือในการตรวจสอบ แต่ว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเหล่านี้มันเปลี่ยนไปเยอะนะ การเจนรูปปัจจุบันเนี่ยกับเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันก็ต่างกันเยอะแล้วนะตั้งแต่เวอร์ชันใหม่ๆออกมานะครับ นี่ไม่ว่าไม่กล่าวไปถึงเรื่องของการเจนวิดีโอนะ อย่างที่เคยนำเสนอไปใน channel แล้วนะครับ ว่ามี Waza นะครับจาก Microsoft ที่อัปโหลดหน้าเราเป็นรูปเดียว มันก็สร้างเป็นวิดีโอเราพูดมาได้เลย เอ ไอ บางตัวที่จะเก่งเรื่องเสียงนะครับ แค่ส่งคลิปเราเนี่ยพูดไป สาม ประโยคนะ สามสี่ ประโยคในอินวิดีโอเนี่ยพูดไปแค่นิดเดียว มันก็เอาเสียงเราเนี่ยไปสร้างเป็นเสียง ที่สร้างด้วยคอมพิวเตอร์นะพูดมาเหมือนเราพูดเลย ซึ่งเครื่องมือเหล่านี้เนี่ย มันจะยิ่งพัฒนาขึ้นมาก และแน่นอนสักพักหนึ่งไปถึงจุดจุดหนึ่ง ซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมเชื่อว่ามันอยู่ในอนาคตอันใกล้นี่แหละ ที่เราจะแยกไม่ออกหรอกว่าไอเนี้ยมัน เอ ไอ อ่ะมันจะไม่มี เอ ไอ กับไม่ เอ ไอ นะมันจะเหมือนจริงทุกอย่างนะทุกอย่างจะเป็นเหมือนจริงหมดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะเชื่อถือที่สุดก็คือวิจารณญาณของเรานะ อธิบายอย่างนี้มันอาจจะแปลกๆ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราก็เอะไว้ก่อนว่าไม่ใช่ไว้ก่อน เราต้องมี awareness ไว้ก่อนว่าเฮ้ยปัจจุบันนี้มัน มันมีเรื่องเหล่านี้มาหลอกลวงเราเยอะนะครับ แล้วก็ไม่เชื่อไว้ก่อนนะ แล้วค่อยหาข้อมูลพิสูจน์อีกทีว่ามันดีไหมอย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าปัญหาปัจจุบันเนี่ย คนที่จะโดนไอ้สิ่งเหล่านี้หลอกมากที่สุดก็คือจะเป็นผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปช่วยบอกท่านนะครับว่า เฮ้ยอันเนี้ยมันอาจจะเป็นของปลอมนะ อ่า มันอาจจะมีวิธีดูเงี้ยอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็อย่าเชื่อไว้ก่อนแล้วค่อยมาหาคำตอบทีหลังนะครับ น่าจะอย่างนั้นน่าจะดีกว่านะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับ หรือว่าไปลองใช้มาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองมาคอมเมนต์กันดูได้นะ เทคนิคที่บอกไปในนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ